ครับผมมาดูเจ้า SK ครับ120ครับ วันนี้บูมอาร์มพิเศษนะครับซีเรียนสูงครับ รถทำงานปกติครับ แต่ สีสันอาจดูไม่สวยเท่าไหร่ครับ แต่ว่าเรื่องทำงาน ไว้ใจได้เลยครับ ตัวนี้ แทร็ก70ครับช่วงล่างใหม่ โซ่ใหม่ roller ใหม่ครับ แอร์มีครับ เครื่องดีปั๊มแรง ใครสนใจที่รถพร้อมเอาไปทำงาน คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยังไม่เอาไปเก็บสีนะครับคันนี้ เอามาลุยงานเลยครับ วันนี้เจ้าของงานเอามาลอกสระใหม่ครับ แขนยาวครับแขนยาว ขุดสระได้สบายเลย สนใจยังไงก็ติดต่อมา เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคครับ